สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในช่องไบฟอร์ดปทุมนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับโชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศ 6 ปีซ้อนนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวรถให้ดูอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้จะเป็นรุ่น FordRanger นะครับ XLT นะครับคันนี้เป็นตัวเกียร์ manual นะครับราคาจำหน่ายอยู่ที่ 857,000 บาทนะครับสำหรับตัวเกียร์ออโต้จะอยู่ที่ 92,000 บาทนะครับคันนี้นะครับจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตรนะครับให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 160 แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะครับตัวระบบขับเคลื่อนจะเป็นตัวเกียร์ manual 6 speed นะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะครับจะมี warranty อยู่ที่ 3 ปีหรือว่า 100,000 กิโลเมตรนะครับแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับเดี๋ยวจะพามาชมทีละจุดนะครับว่าคันนี้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมให้ลูกค้าไปบ้างครับตามไปดูกันครับ เริ่มจากตัวฝากระโปรงนะครับคันนี้เราติดให้เป็นตัวสกู๊ปเตี้ยนะครับตัวสกู๊ปนะครับจะเป็นตัวสีดำด้านนะครับก็ตัดกับตัวสีตัวรถนะครับตัวนี้ ตัวสกู๊ปจะมี 3 แบบให้เลือกนะครับตอนนี้จะมีตัวสกู๊ปเตี้ยสกู๊ปสูงแล้วก็สกู๊ปฟิตนะครับอย่างคันนี้ก็ลูกค้าขอเป็นสกู๊ปเตี้ยก็จัดให้ได้นะครับลงมานะครับจะเป็นตัวชุดหน้า F150 นะครับคันนี้เราเปลี่ยนหน้าเลยนะครับยกของเดิมออกนะครับแล้วใส่ให้เป็นหน้า F150 นะครับ ตัวหน้า F150 เนี่ยจะมาพร้อมกับตัวกระจังหน้านะครับเป็นสีดำด้านนะครับตัวฟอนต์ FORD นะครับสามารถเลือกสั่งทำสีได้นะครับแต่ว่าคันนี้ลูกค้าขอเป็นคุมโทนนะครับให้เป็นสีดำล้วนทั้งหมดก็จัดให้ได้นะครับไฟนะครับตรงกระจังนะครับด้านบนนะครับตัวนี้จะเป็น LED แบบเต็มช่องนะครับให้แสงสีขาวนะครับตัวนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะครับ ตัวหน้า F150 นะครับจะมาพร้อมกับตัว Signature เป็นไฟ Daytime ตัว C นะครับเป็นไฟ Daytime Running นะครับก็ให้แสงสีขาวนะครับสวยงามด้วยแล้วก็ช่วยในเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับตรงชายกันชนนะครับก็เป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับไฟตัดหมอกนะครับจะมีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับในรุ่น XLT ครับก็จับใส่กับกันชนหน้า F150 ตัวนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นชุดไฟหน้านะครับเดิมๆจากโรงงานเนี่ยตัว XLT เนี่ยจะมาพร้อมกับโคมโปรเจคเตอร์ที่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับจะมีระบบปิดเปิดไฟหน้าอัตโนมัติมาให้ด้วยนะครับคันนี้แล้วก็อัปเกรดให้เป็นไฟหน้า Mustang นะครับใส่ตัวครีบฉลาม3ครีบด้านในนะครับสไตล์ Mustang นะครับ ตัววงแหวน LED ด้านนอกเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับลูกแก้วด้านในทำให้เป็นไฟสีฟ้านะครับตัวนี้จะเป็นสเต็ปไฟหรี่นะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running ด้านล่างนะครับก็อัปเกรดให้เป็นไฟหน้า Mustang แบบเต็มระบบนะครับติดชุดครอบไฟหน้าจาก Ranger ให้ไปด้วยนะครับตัวนี้ก็จะ match กับตัวกระจังหน้ากับกันชนหน้า F150 ตัวนี้นะครับ โดยรวมด้านหน้าคันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูต่อที่ข้างตัวรถนะครับ มาต่อที่ด้านข้างตัวรถนะครับคันนี้ก็ติดให้เป็นคิ้วซุ้มล้อ 6 นิ้วนะครับตัวนี้เป็นแบบมีหมุดนะครับสีดำด้านนะครับ ตัวหมุดตัวนี้เป็นหมุดหลอกนะครับไม่ได้เจาะตัวรถนะครับเราติดด้วยกาว 3M นะครับแล้วก็เก็บงานด้วยกาวซิลิโคนให้เนียนๆแบบนี้เลยนะครับ ลงมาดูล้อแม็กนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับตัว XLT เนี่ยจะมาพร้อมกับแม็ก 17 นิ้วนะครับคันนี้เราก็เปลี่ยนนะครับ up size ให้ไปนะครับเป็นแม็ก 18 นิ้วนะครับก็เป็นแม็กลายยอดฮิตนะครับ number one นะครับลายนี้ลายดอกไม้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับยาง Monster AT2 นะครับตัวนี้เป็นยาง all terrain นะครับซีรีส์ยางก็อยู่ที่ 265 นะครับ 60 R18 นะครับเป็นแม็กและยางนะครับที่เปลี่ยนให้ลูกค้าไปนะครับ ติดราวหลังคาเพิ่มเติมให้ไปด้วยนะครับเดิมๆจากโรงงานมา XLT เนี่ยจะยังไม่มีมาให้นะครับเราก็ติดแถมมาให้ไปด้วยนะครับเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับ กันสาดนะครับ4ชิ้นนะครับติดให้ลูกค้าไปด้วยนะครับตัวฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับก็ขนาด 60% รอบคันนะครับก็ตัวฟิล์มเนี่ยลูกค้าสามารถแจ้งได้นะครับว่าต้องการความเข้มอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็แล้วแต่การใช้งานแต่ละคนนะครับ ติดชุดครอบเบ้ารองมือเปิดนะครับของ Ranger ให้ไปด้วยนะครับสีดำด้านนะครับมีฟอนต์ Ranger สีแดงนะครับอันนี้ก็ช่วยปกป้องสีตัวรถนะครับแล้วก็ช่วยกันรอยขีดข่วนต่างๆรอยขนแมวที่จะเกิดขึ้นนะครับเวลาเราเปิดขึ้นลงนะครับสติ๊กเกอร์นะครับลูกค้าก็สามารถนะครับเลือกแบบเลือกลายออกแบบนะครับหรือว่าอยากจัดวางตรงไหนอะไรยังไงก็แจ้งมาได้นะครับอย่างเช่นคันนี้ต้องการเป็นชื่อของลูกค้าเองนะครับก็จัดให้ได้นะครับบันไดข้างนะครับของเดิมจากโรงงานนะครับแข็งแรงมากๆอยู่แล้วนะครับรับน้ำหนักได้ถึง100กิโลนะครับสำหรับบันไดข้างเดิมจาก Ford นะครับ ในส่วนกระบะท้ายนะครับคันนี้เราก็ติด roll bar ให้เป็นตัว roll bar ทรง Wildtrak นะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็จะมีไฟเบรกจุดที่ 3 มาให้ด้วยนะครับด้านบนนะครับ ตัว roll bar เนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าอยากได้แบบไหนนะครับมีหลายแบบให้เลือกนะครับอย่างคันนี้ลูกค้าชอบเป็นทรง Wildtrak นะครับก็จัดให้ได้นะครับติดให้หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวคิ้วซุ้มล้อด้านหลังนะครับก็มาในเซตเดียวกันนะครับเป็นสีดำด้านนะครับมีหมุดด้วยนะครับ ในกระบะท้ายนะครับก็จะเป็น part เดิมนะครับชิ้นส่วนเดิมจะเป็นตัวกันชนท้ายนะครับเป็นชุดหน้าเดิมครับเราก็ส่งคืนลูกค้าทุกชิ้นนะครับห่อให้อย่างดีนะครับถึงมือลูกค้าปลอดภัยแน่นอนไม่เป็นรอยนะครับตรงนี้ ในส่วนท้ายรถนะครับตัวนี้เป็นไฟท้ายเดิมนะครับเราก็ติดชุดครอบนะครับไฟท้ายของ Ranger ให้ไปนะครับตัวนี้จะเป็นตัวสีดำด้านทั้งหมดนะครับมีฟอนต์ Ranger ตรงนี้นะครับก็ติดไปเนี่ยให้ตัดกับตัวสีรถนะครับก็ช่วยเพิ่มมิติให้กับตัวรถนะครับ เช่นเดียวกันกับตัวฝากระบะท้ายนะครับเราติดให้เป็นตัวชุดครอบฝาท้ายปลายดาบนะครับก็เป็นทรงปลายดาบแบบนี้นะครับของ Ranger เช่นเดียวกันนะครับสีดำด้านเหมือนกันเลยนะครับ ตัวสติ๊กเกอร์ Ranger อันนี้ของเดิมจากโรงงานนะครับเราไม่ได้เปลี่ยนนะครับลงมาที่กันชนท้ายนะครับคันนี้เราก็เปลี่ยนกันชนท้ายเป็นตัวของ Outlander นะครับตัวนี้จะทรงคล้ายๆของ Hummer นะครับก็จะเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับจะเป็นเหล็กทั้งชิ้นเลยนะครับตรงกลางนะครับจะมีหัวบอลลากเรือมาให้ด้วยนะครับอันนี้ก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับลูกค้าที่ไปใช้ลากจูงนะครับอันนี้ก็ใช้งานได้เลยนะครับ ห่วงโอเมก้านะครับมีมาให้ด้วยนะครับ1คู่สีแดงแบบนี้นะครับจะมีตัวไฟถอยที่เป็น LED มาให้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นไฟสีขาวนะครับเซ็นเซอร์ที่มาจากโรงงาน4จุดนะครับก็ใช้งานได้ตามปกติทุกตัวนะครับจับใส่กับกันชนตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็โดยรวมของคันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถยนต์ฟอร์ดทุกรุ่นนะครับสามารถติดต่อผมได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับหรือว่าสแกน QR Code นะครับ add ไลน์นะครับเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ โอนจองออนไลน์นะครับปลอดภัย 100% นะครับเงินเข้าบัญชีบริษัทโดยตรงนะครับทุกขั้นตอนสามารถตรวจสอบได้นะครับเรามีไฟแนนซ์นะครับบริการถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับเพียงแค่ลูกค้าติดต่อมานะครับเดี๋ยวผมจัดให้ได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับฝากช่องทางใหม่นะครับเป็น TikTok นะครับก็ชื่อเดียวกับช่องนะครับไบฟอร์ดปทุมนะครับเดี๋ยวมารอติดตามนะครับว่าใน EP หน้าเนี่ยผมจะเอารถยนต์ฟอร์ดคันไหนมารีวิวให้ดูนะครับเจอกัน EP หน้านะครับสวัสดีครับ